รักตั้งมากมาย และที่ ว่าทุกครั้งที่มีเธอคือทำนองเธอก็เป็นดังหนทางดาวเพียง ที่จะมีอยู่ด้วยกันตราบนานดังในใจความบอกใน กวีมีหวัง คือทุกครั้งฉันมีปลายทาง
อ่า อ้าวยืนต่อก่อนนะครับต่อไว้ก่อนศึกษานะครับ
ต่อครับต่อ
ครับ
อ่า
มีสุดยอดฝีมือครับ ของเด็กๆเยาวชนโดยเทศบาลนครพิษณุโลกสนับสนุนส่งเสริม
และโรงเรียนเทศ
ยืนเข้าแถวต่อไว้ก่อน นะครับ และ มาเป็นชุดหรือมาเป็นชุมชนครับเจ้าหน้าที่เราจัดอยู่ ดูตรงนู้นนี่ อ่า ก็มอบเรียงลำดับไปก่อนนะครับ
ครับ
ลำดับต้นนั่นก็คือตัวแทนชุมชนก่อนเก้าคน
ครับ
อ่าก็ ที่เหลือนี่ก็เป็นผู้ที่เข้าร่วมนะครับเข้าร่วมการประกวด เฉพาะเก้าชุมชนนะครับเท่านี้ครับท่านครับเฉพาะเก้าชุมชนอันนี้ก็ไทยด้วยนะฮะประกวดนะครับ
นะครับชุมชนเราใช่ครับใช่ฮะ
อ่า ครับมามาเอาตัวแทนหนึ่งท่านรับรับโล่ตรงกลาง
รับ รับรับโลกครับป้าป้ารับโลก
ตัวแทนมารับตรงกลาง เจ้าหน้าที่เรามาจับด้วยครับเจ้าหน้าที่อยู่ไหนหมดนะครับ นะครับ
อ่า
อ่า จะได้รับโล่รางวัลพร้อมทั้งเงินสดรับโล่รางวัลพร้อมเงินสด สองพัน บาทนะครับ
ดูคนไปรับก็แล้วกันนะอร่อยไหมอร่อยอ่ะ ดูตัวแล้วกัน
อ่า อ่าทีนี้ที่มีรางวัลที่มีโล่ เก็บภาพนะครับ
ที่ชุมชนต่างๆในเขตส้วมร้านอาหารได้แก่ร้านสเต็ก
แรม
ประเภทโรงแรมครับ
สุดยอดส้วมของโรงแรม
ได้แก่
อ่า
ลีลาวดี
กอบการ
ครับต่อไปประเภทของโรงเรียนครับส้วมโรงเรียนที่สุดยอดของส้วม
สุดยอดส้วมโรงเรียนอ่า
ครับได้แก่โรงเรียน
อ่าเดี๋ยวจะเอาลงไปแล้วเหรอ นะ ต่อไปด้วยนะเราไปร้านนะครับต่อไปร้านก๋วยเตี๋ยวปลาลีลาวดีปาร์คครับครับ อ่าพิษณุโลกมีก๋วยเตี๋ยวกะละมังนะโอ้โหฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวปุ๊ปักใต้ก๋วยเตี๋ยวมุมมามโอ้โห เป็ดแผงลอย ก๋วยเตี๋ยวเรือริมน่าน ตามมาเลยนะครับ ร้านนั้น ต่อไปครับ
ครับต่อครับร้านที่สองครับร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็
ร้านที่สามหมวยอีสาน
ไปสารตะกู
ร้านต่อไปครับราดหน้าสองสาว ร้านต่อไปครับก๋วยเตี๋ยวกะละมัง
อ่า
เตี๋ยวปุ๊
เวลาหมูซี่โครง
ร้านต่อไปบะหมี่โบราณ
สวยนะ
ร้านต่อไป
ก๋วยเตี๋ยวมาที่
ก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณ
เชิญนะครับก๋วยเตี๋ยว
ก็ทั้งหกท่านนะครับจะเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศนะครับเดี๋ยวปรากฏซึ่งซึ่งซึ่ง อ้าวรายเสียเวลาครับ
อันดับที่หนึ่ง ยังไม่ประกาศชื่อขึ้นมาเลยครับวงที่
รู้สึกจะหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ละครั้งเราก็มีประสบการณ์มีความที่ ยิ่งใหญ่นะครับ สังเกตได้จากปีเด็กๆที่เข้ามาสมัคร แต่ละปีนี่มากมากขึ้นมากขึ้น
ละ หนึ่งพัน บาทนะครับสามรางวัลด้วยกัน ท่านแรก ได้แก่ เด็กหญิงอนัญญาเนตรนิยม ผู้ขับร้องเพลงสาวเพชรบุรีและบอกกล้าบอกครูนะครับ รับรางวัลด้านนี้ครับทางนี้ครับท่านรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก โดยมีท่านนายกสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยนะครับร่วมเป็นเกียรติในการมอบรางวัลด้วยนะครับ เงินรางวัลอีกหนึ่งพันบาท และ ไปต่อที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
ได้แก่
และรางวัลวัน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 
วันอะไร
เอาเอารองชนะเลิศ
เอารองชนะเลิศ
เอารองชนะเลิศเนาะ และรางวัลชนะเลิศ ประเภท ไทยลูกทุ่งระดับประถมศึกษา เจ้าโสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศพร้อมทุนการศึกษาอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ รางวัลนะ หนึ่งหมื่นบาทครับ แล้วก็รับรางวัลนะครับ รางวัลชม และรางวัลชมเชยรางวัลที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองซึ่งจะได้รับ เงิน ชนะเลิศใครจะชนะเลิศนะครับ มัธยมศึกษาได้แก่ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ผู้ที่ขับคือนางสาวมาริกาชมพู สี่หมื่นบาทครับ ประธานจากพระองค์ท่านเหมือนกันทุกถ้วยนะครับ
เออไม่เป็นไรลูก ครับผม
แล้วก็ได้รับ เงินทุนการประกาศผล ไทยลูกทุ่งระดับอุดมศึกษา
รางวัลชนะเลิศกับรองชนะเลิศนะครับ
เราก็จะประกาศเช่นเดียวกันคือเพลงต้องมีสักวันและอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลในวงศกรแพทย์เกาะครับ
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ชาธินัดดามาศ พร้อมเงินทุนการศึกษาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะได้เป็นผู้มอบรางวัลซึ่งก็มี คุณอะไรปณวัฒน์ใช่ไหมฮะ ปิ้นเนี่ยมันไปทับกันนะตัวหนังสือมันออกมาไม่หมด ก็เลยชื่อเขาไม่ครบ ว้าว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 
หัวใจเต้นปูปูปู
นะฮะเทพศิษย์ และนั่นหมายถึงผู้ที่ได้รับรางวัลสากลนะครับได้แก่ผู้ที่ขับ ได้รับรางวัล ถ้วยประธานจากพระเจ้าบรมเธอพระองค์เจ้า โสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศครับ
โอ้ โอ้โห
ครับผมแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต
ภาพใหญ่ๆ
เดี๋ยวสลับแถวนะครับ
สตริงนะครับเตรียมพร้อมขึ้นเวทีทุกวงเลยนะครับ ทุกวงเลยครับทุกวงเลยครับณโอกาสนี้เลยครับเพื่อเข้าแถวให้สวยๆ แถวโดยแท้ๆนะครับโดยแท้ๆวันไปเลยหนึ่งวงวงแรกผ่านไปแล้วนะครับวงอื่นๆก็ใจ
เอาละครับ เหลืออีกสี่แล้วครับ
เหลือสามวงแล้วทีนี้เรา
สามวง ตอนนี้ก็เหลือสองวงครับเราจะประกาศจะฮะ
ประกาศวงชนะเลิศดีกว่า
เอาเอา
สองหมื่นบาท วงชนะเลิศได้แก่
ผลงานเพลงแรก
สาวกผงึกหัว เสียงผงึกหัวครับวงแบ็กสแล
วงนี้แหละครับเป็นวงชนะเลิศนะครับส่วนวงรอง
รองชนะเลิศ ได้แก่วงมาริพรรองชนะเลิศระดับหนึ่งนะครับได้รับ
มาริพร
รางวัลทุนการศึกษาหนึ่งหมื่นเหรียญนครพิษณุโลกนะครับแล้วก็ไป Say Goodbye และเส้นทางแห่งสันติภาพ กลับไปนี้ก็ไป นะครับนี่คือผลการตัดสิน การประกวดเพลงไทยลูกทุ่งเพลงไทยสากลแล้วก็
ยี่สิบหกวง
ยี่สิบหกวงจนมือได้